เป็นเหมือนหุ่นนะฮะหุ่นที่ใช้โดรนนะฮะ บินขึ้นไปนะฮะพร้อมกับเหาะนะฮะเหาะ อ่าเหาะเหินเดินอากาศเด้อใส่คำว่าเหาะเดินอากาศพี่น้องครับ อ่าถึงกับอุ่มแฟนเลยครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือไทยแลนด์นะฮะบรรยากาศที่บอกเลยว่าจัดให้กับนักท่องเที่ยวแบบเต็มอิ่มนะครับแบบคุ้มค่ามากเลยเนาะพี่น้องเนาะนะฮะทุกเทศกาลนะฮะต่อเนื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นอีกหนึ่ง การโชว์นะฮะที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะหรือว่าคุ้มค่ากับการเนี่ยมาเห็นเนี่ยมาเยือนประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่เห็นนี่นะครับทั่วโลกจะได้เห็นนะเป็นการแสดงที่สมจริงมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แบบว่าอลังการใช้คำว่าอลังการเลยเนาะพี่น้องเนาะจะมีทหารนะครับทหารที่บอกว่า อ่ากำลังอารักขาจะมีบินอ่าเรือเจ็ตสกีแล้วก็จะมีบินโดรน โอ้โห อ่าก็จะมีไฟด้วยนะครับ ตรงนี้นะที่เราเห็นนะก็จะเป็นเรือนะครับเรือที่ แล่นมาบนหน้าน้ำเจ้าพระยานะครับพร้อมกับ บรรยากาศของนักท่องเที่ยวนะครับ ที่รอชมนะฮะการแสดงนะฮะ เที่ยงนะฮะเที่ยงสามสิบนาทีนะฮะที่ท่าเรือไอคอนสยามนะฮะศูนย์การค้าห้างไอคอนสยามเนาะพี่น้องเนาะ ตื่นแล้วโกโกวาตื่นแล้วนะฮะ โกโกวาตื่นแล้วครับพี่น้องครับ จะเห็นรอยยิ้มของเด็กน้อยเนาะพี่น้องเนาะแล้วก็จะเห็นรอยยิ้มของ นักท่องเที่ยวนะฮะท่านผู้ชมครับที่เป็นฝรั่งนะครับ โอ้โห อ่าก็จะมีไฟด้วยนะครับ นี่คือบรรยากาศนะฮะบรรยากาศที่ประเทศไทยนะครับท่านผู้ชมครับ บรรยากาศที่เมืองไทยจัดให้นักท่องเที่ยวนะฮะหนึ่งเดียวในโลกนะครับนี่ฝรั่งถึงกับอ้าปากเลยครับ ถึงกับอ้าปากค้างเลยครับ สุดยอดครับสุดยอดนะฮะที่ได้เห็นได้สัมผัสนะครับ สวัสดีทักทายพี่น้องครับผมนะฮะเป็นความโชคดีของหนุ่มลาวบาโบนะฮะที่ได้เห็นนะฮะบรรยากาศที่บอกได้เลยว่า หาชมได้ยากอีหลีนะฮะแต่กะบ่แม่นว่าสิหาชมบ่ได้นะฮะมีที่นี่ที่เมืองไทยเด้อพี่น้องเด้อ เป็นบรรยากาศที่คุ้มค่ามากเลยท่านผู้ชมครับกับการเนี่ยมาเห็นครั้งนี้เนาะพี่น้องเนาะ บาโบสุลาเสียงแค่เล่านะท่านผู้ชมครับภูมิใจนำเสนอ สถานที่ที่บอกไว้เลยว่า ผู้คนทั่วทุกมุมโลกนะฮะมาเยือนประเทศไทยแล้วต้องมาจุดนี้นะครับ โอ้โห คือฮากันเลยทีเดียวครับท่านผู้ชมครับนะฮะ เพราะว่ากูก็ว่ากันที่ว่าเลื่อนไปเรื่อยๆนะครับ สุดยอดครับสุดยอด นี่คือบรรยากาศสดๆแต่ท่านผู้ชมครับเป็นบรรยากาศล่าสุดเลยนะฮะวันที่ยี่สิบสองนะฮะ ธันวาคมปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบเจ็ดเด้อพี่น้องเด้อ นี่เลยครับฝรั่งที่กับยิ้มเลยนะครับเดินตามถ่ายรูปแบบ บอยุทธเลยเนาะพี่น้องครับเดินตามโกโกวานะครับ โอ้โห บรรยากาศตอนเที่ยงๆนะครับแดดร้อนๆแต่ว่านักท่องเที่ยวกับบอยอทอกับสิ่งที่ตัวเองชื่นชอบนะครับกับสิ่งที่ประเทศไทยจัดให้นะฮะ อลังการนะฮะท่านผู้ชมครับใส่คำว่าอลังการเนาะพี่น้องเนาะบ่มีประเทศอื่นใดมีแต่ประเทศไทยนะครับที่กล้าเฮ็ดในสิ่งสิ่งนี้ท่านผู้ชมเอ๋ย นี่เลยครับท่านผู้ชมครับของแท้แน่นอนนะฮะ ว้าว สุดยอดอีหลีนะฮะสุดยอดไทยแลนด์ สิ่งที่ได้เห็นนี้นะฮะบ่าวผู้จะบ่ยอมเห็นแต่เพียงผู้เดียวเนี่ยเก็บภาพบรรยากาศให้ท่านผู้ชมได้เห็นน้ำเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศสุดๆเลยนะฮะบรรยากาศล่าสุดที่เป็นบรรยากาศ ของสิ่งที่ตื่นตาตื่นใจนะฮะ นี่แหละพี่น้องครับเข้ามาประเทศไทยนะครับประเทศที่มีแต่รอยยิ้มนะฮะท่านผู้ชมครับ สุดคุ้มนะฮะกับการได้มาเที่ยวประเทศไทย นี่ครับฝรั่งนะครับ เมื่อคุณได้มาเยือนประเทศไทยนะครับเดินทางเข้ามานะครับความประทับใจและก็สิ่งที่จะได้รับ บอกเลยว่าสุดๆเลยครับคุ้มค่ากับการได้มาเห็น นี่
เขาบินโดรนได้นะ
ว้าว อันนี้ได้เห็นโดรนบินนะฮะแต่ว่าเราจะไม่มีนะฮะ
แนวทางเดินนี้เราปิดนะครับเนื่องจากอยู่ระหว่างการ set up งานนะครับอันตรายนะครับ
เป็นโดรนของ ทหารนะฮะทหารคุ้มกันโกโกวา
มานะครับ
ว้าว
ตรงนี้อันตรายนะครับเราปิดพื้นที่ไม่ให้เข้านะครับเนื่องจากงาน set up เขาดาวนะครับ ยังไม่แล้วเสร็จนะครับอันตรายนะครับขอความร่วมมือนะครับด้านนอกเลยนะครับด้านนอกเดินก่อนนะครับด้านนอกเดินก่อนนะครับตรงนี้พื้นที่อันตรายนะครับ ซึ่งอยู่ระหว่างการ set up นะครับพื้นที่อยู่ระหว่างการติดตั้งนะครับ เชิญด้านนอกก่อนนะครับเชิญด้านนอกก่อนนะครับ
เป็นการแสดงที่สมจริงมากเลยนะฮะท่านผู้ชมครับ แบบว่าอลังการใช้คำว่าอลังการเลยเนาะพี่น้องเราจะมีทหารนะครับทหารที่บอกว่า กำลังอารักขาจะมีบิน เรือเจ็ตสกีแล้วก็จะมีบินโดรน โอ้โห สุดยอดเลยครับ เอาใจนักท่องเที่ยวไปเต็มๆเลย อือหือ ดวงตาจะมีไฟด้วยนะครับพี่น้องครับ อื้อหือ เบิ่งครับเบิ่งภาพบรรยากาศครับ
ทำไมต้องทำตัวนิ่งกันแบบกลัวมันแบบยกเยกเหรอ ไม่หนูว่าเขามันเป็นคอนเซ็ปต์ ว่าแบบต้องนิ่ง
สมจริงมากเลยพี่น้องเอ๋ยนะฮะโอ้โห เป็นเหมือนหุ่นนะฮะหุ่นที่ใช้โดรนนะฮะ บินขึ้นไปนะฮะพร้อมกับเหาะนะฮะเหาะ อ่าเหาะเหินเดินอากาศเด้อใส่คำว่าเหาะเดินอากาศพี่น้องครับ โอ้โห
อ๋อถึงว่าทำไมถึงกล้าขึ้นเพราะสลิงมันคือน้อยมากที่จะรับน้ำหนักคนได้
เทียนลอยอยู่ด้านบนนะฮะท่านผู้ชมบ่แม่นคนนะเป็นหุ่นนะครับ หุ่นที่เพิ่นใส่โดรนบินแล้วก็เหาะขึ้นไปนะฮะ เด็กๆชื่นชอบใจผู้ใหญ่ตกตะลึงนะฮะ
เดี๋ยวตอนเย็นมาดูอีกทีหนึ่งเผื่อไอรินมาด้วย
นี่เลยครับ ฝรั่งเนี่ยบ่สูงนะฮะขี่ข้อขึ้นไปเลยเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวความที่อยากเห็นนะฮะเดี๋ยวความที่อยากเบิ่งนะฮะ อ่าถึงกับอุ่มแฟนเลยครับพี่น้องครับ <laughs> นี่คือไทยแลนด์นะฮะบรรยากาศที่บอกเลยว่าจัดให้กับนักท่องเที่ยวแบบเต็มอิ่มนะครับแบบคุ้มค่ามากเลยเนาะพี่น้องเนาะนะฮะทุกเทศกาลนะฮะต่อเนื่องเลยเนาะพี่น้องเนาะวันนี้ก็ถือว่าได้เห็นอีกหนึ่ง การโชว์นะครับที่บอกเลยว่าเซอร์ไพรส์ก็ว่าได้เนาะพี่น้องเนาะเรียกว่าคุ้มค่ากับการเนี่ยมาเห็นเนี่ยมาเยือนประเทศไทยเนาะพี่น้องเอ๋ย สิ่งที่เห็นนี่นะครับทั่วโลกจะได้เห็นนำนะฮะโดยการโฆษณาจากสื่อโซเชียลที่ทางผู้ชมได้เบิ่งนะฮะ ประเทศไทยบ่ได้จำเป็นต้องโฆษณาหรือว่าประเทศไทยบ่เคยโอ้อวดนะฮะแต่สิ่งที่เห็นนี่คือนักท่องเที่ยวนะฮะโฆษณาปากต่อปากนะฮะและก็ โซเชียลของไผของมันเนาะพี่น้องเนาะที่มีอยู่ในมือนั่นคือสมาร์ทโฟน iPhone นะฮะ Android ก็ว่าไปนะฮะ โฆษณาไปออกสู่สายตาชาวโลกโอ้โห นี่คือไอคอนสยาม มุมนี้บอกเลยว่างามหลายนะฮะ อัศจรรย์หลายมุมนี้ เอ้ยนะฮะ มาบ่เคยเห็นแต่โดรนที่เพิ่นใส่อ่า หว่านปุ๋ยในหน้านะครับวันนี้เป็นโดรนที่ใส่การแสดงนะฮะสมจริงเลยครับตื่นตาตื่นใจขนาดเลย ว้าว
ไปไปไปก่อน เอาไปก่อนเอาเปาไปก่อน
แดดทองสำไรแต่ว่าใจยังสู้นะฮะท่านผู้ชมครับ ตอนเย็นนะฮะช่วงตอนแรกนะฮะเพิ่นจะมีการแสดงอีกช่วงหาโมงเย็นหาโมงแรกนะฮะที่ไอคอนสยามนะครับบอกเลยว่าไฟแสงสีสมจริงตระการตา หลายต่อหลายกว่านี้เนาะพี่น้องเนาะ ว้าว นี่คือภาพบรรยากาศจริงๆนะเนาะพี่น้องเนาะสดๆเลยนะฮะที่บาวเองได้บันทึกไว้นะฮะ ครั้งแรกในชีวิตของตัวเองนะฮะเป็นประวัติศาสตร์เลยก็ว่าได้ โอ้
ว่าตอนเย็นอ่ะได้ เดี๋ยวตอนเย็น อันนี้จะถ่ายปะ
นี่ฝรั่งครับพี่น้องฝรั่งครับนำเสนอออกสู่สายตาชาวโลก นี่หมวกเพิ่นก็บ่ใส่เด้แดดเพิ่นก็ทนเด้ นี่แหละพี่น้องคือการตอบรับของนักท่องเที่ยวเนี่ยประเทศไทยนะฮะจะมีงานอันใดจะมีการแสดงอันใดก็เป็นที่น่าสนใจของ ฝรั่งต่างชาตินะครับท่านผู้ชมครับ ของจริงเลยครับนี่ บางท่านก็ว่าบาวโบอวยนะอวยจนเลี่ยนเนี่ย ก็เบิ้งที่แหละพี่น้องเอ้ยนะภาพบรรยากาศนี่ฮะ ภาพบรรยากาศที่เห็นตรงหน้านี่ เป็นของจริงนะฮะบ่มี เอ ไอ นี่ฝรั่งเพิ่นก็แลนมาใส่เลยนะ เพิ่นแบบยิ้มด้วยนะ จนถึงเที่ยงคืนนะฮะท่านผู้ชมครับแสดงอยู่ที่หน้า ท่าเรือไอคอนสยามหรือว่าศูนย์การค้าไอคอนสยามนะช่วงเย็นยามแลงนะทางผู้ชมท่านที่อยากจะมานะก็มาได้นะห้าโมงแลงถึงหกโมงนะฮะตระการตาแน่นอนอลังการแน่นอนนะฮะจะใส่เข้ามา เล็กน้อยถึกใจผู้ใหญ่อลังการ นี่ฝรั่งเซลฟี่นะครับ มุมนี้มุมนี้ ผมก็ว่าหลับแล้วครับนอนแล้ว ผมก็ว่านอนหลับพี่น้องเอ้ยนะฮะอ้าวจบลงไปนะฝากไว้เพียงเท่านี้กันแล้วกันพี่น้องเอ้ยนะพอกันไหมเด้อนะฮะ